วันพุธที่ยี่สิบเก้าวันนี้วันพุธที่ยี่สิบเก้าเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะ ถ่ายทอดสดจากอาคารดอยฟ้าพุทธสถาน ภูผาฟ้าน้ำบ้านแม่เลาตำบลป่าแปะ อำเภอแม่แตงนะจังหวัดเชียงใหม่ ชีวิตพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าการเกิดเป็นทุกข์นะการเกิดมายังไงยังไงชีวิตก็ต้องเป็นทุกข์นะ ในเมื่อการเกิดเป็นทุกข์ ชีวิตก็ต้องเรียนรู้วิชาดับทุกข์ นะเป็นทุกข์และความทุกข์ในความทรมานนะนะ ทุกข์ทรมานเป็นสิ่งที่ ไม่น่าได้ไม่น่าเป็นไม่น่ามีที่สุดละในชีวิตของคนแต่ละคน นะ เพราะฉะนั้นการกำจัดทุกข์จึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดใน ชีวิตของแต่ละชีวิต พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสเอาไว้ว่า ชีวิตได้เกิดมานี่เกิดมาจากอวิชชา เกิดมาจากความไม่รู้ แล้วก็จะถูกอวิชชาครอบงำ นะพออวิชชาครอบงำมันก็จะ อวิชชาก็คือกิเลสนั่นแหละความไม่รู้กิเลสมันจะครอบงำมันจะสะกดจิตให้เรานั้นวิปลาส นะให้เรานั้นหลงผิด นะ ให้ไม่รู้ความจริงตามความเป็นจริง อันที่ทุกข์มันก็หลอกว่าเป็นสุข อย่างนี้เป็นต้น ไอ้ที่สุขมันก็หลอกว่าเป็นทุกข์ มันก็จะหลอกกันไป นะมันหลอกแบบ ไม่ ไม่บอกเราตามความเป็นจริงนะมันจะหลอก ทำให้ไม่รู้ความจริงตามความเป็นจริงแล้วก็ปฏิบัติผิดไปเรื่อยๆ ปฏิบัติผิดคือ เบียดเบียนตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นนะเป็นวิบากร้ายไปเรื่อยๆ นี่คือสิ่งที่มันเป็นสัจจะอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นชีวิตก็จะเต็มไปด้วยทุกข์ไปเป็นลำดับลำดับลำดับแล้วทุกข์จะมากขึ้นมากขึ้น ถ้าแก้ไม่ได้ก็เหมือนลิงแก้แหเลยมันจะยุ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ นะ เหมือนกับนี่แหละนะตอนนี้โควิดระบาดเนี่ยถ้าแก้ไม่ถูกมันจะยุ่งกองร้อยไปเรื่อยๆแต่ถ้าแก้ถูกมันจะค่อยๆคลี่คลายไปเรื่อยๆเป็นลำดับลำดับ นะเอาเรามาดูสถิติโควิดก่อนกันแล้วกันนะ ว่าวันนี้ไปถึงไหนอย่างไร นะ นะรายงานสถานการณ์โควิดนะสิบเก้าของโลกวันนี้นะ จาก World Meter นะจำนวนผู้ติดเชื้อทั้งหมดรวมยอดรวมเนี่ยสามล้าน หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบห้า คน นี่ยอดรวมทั้งหมดเลยไม่น่าเชื่อนะ ว่า คนติดเชื้อยอดรวมจะเยอะขนาดนี้ นี่มันเป็น เอ่อ เป็นเหตุปัจจัยที่ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากการกระทำของคนนะ นี่แหละ ก็คนนี่แหละทำเอาก็ต้องเกิดผลตามนั้น ตามการกระทำ นะ อ่ามาดูสหรัฐอเมริกาก็ยังเป็นอันดับหนึ่ง นะติดเชื้อมากที่สุด นะหนึ่งล้าน สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบห้าลำดับสองเป็นสเปน สองแสนสาม หมื่น ลำดับสามเป็นอิตาลีนะประมาณ สองแสน นี่ก็สามอันดับแรกนะ ต่อมาก็ มีฝรั่งเศสอังกฤษเยอรมันตุรกีรัสเซียอิหร่านจีนลดลงมาเป็นลำดับลำดับ นะ <coughs> ยอดผู้เสียชีวิตยอดรวม สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสิบ ราย นะ สหรัฐอเมริกายอดรวมอันดับหนึ่ง นะ ห้าหมื่นเก้าพันสองร้อยหกสิบหก ราย นะ เมื่อวานนี้เสียชีวิต วันเดียวเสียชีวิต สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ราย นะ อันดับสองก็อิตาลีนะ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบเก้า ราย สามสเปน สองหมื่นสามพันแปดร้อยยี่สิบสอง ราย นะ ลำดับต่อๆมาก็มี ฝรั่งเศสอังกฤษเบลเยียมเยอรมันอิหร่านจีนเป็นลำดับ นะ ผู้รักษาหายแล้ว เก้าแสนห้าหมื่นหกพันเจ็ดสิบ รายนะผู้รักษาหายแล้ว ผู้รักษาตัวในโรงพยาบาล หนึ่งล้านเก้าแสนหกหมื่นสี่พันแปดร้อยสิบห้า ราย อาการปานกลาง หนึ่งล้าน เก้าแสนเจ็ด เจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบเก้า ราย อาการหนัก ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยหกสิบหก รายนะอันนี้ สถานการณ์ประเทศไทยนะ วันนี้ นะประเทศไทยของเราอันดับ ที่ห้าสิบเก้านะ เอ๊จะเรียกว่าอะไรล่ะ เราตกอันดับนะแต่เขาเขียนว่าดีขึ้นอีกแล้วนะ นะดีขึ้นอีกแล้วเพราะตกอันดับแล้วนะตกอันดับไปอีกแล้วนะ นะ นะ อันดับการติดเชื้อของเราตกไปอีกแล้วนะ นะ จากอันดับที่ห้าสิบแปดเป็นห้าสิบเก้า นะแปลว่าชีวิตติดเชื้อน้อยลง นะ อ้าวเราติดเชื้อลดลงไปอีกนะ ก็ จำนวนผู้ติดเชื้อ สองพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะนี่จำนวนรวม นะยอดรวมทั้งหมด นะ เมื่อวานนี้ติดเชื้อเจ็ดรายวันนี้ติดเชื้อเก้าราย วันที่ยี่สิบเจ็ดติดเชื้อเก้าราย นะยี่สิบเจ็ดนี่ ติดเชื้อเก้ารายยี่สิบแปด เจ็ดราย ยี่สิบเก้า เก้ารายนะตัวเลขไม่ถึงสิบละนะ ใช้ได้นะตัวเลขเข้าท่าเหมือนกัน ตัวเลขไม่ถึงสิบ นะ <coughs> ก็ดีขึ้นนะ การควบคุมได้ดีขึ้น นะ อันดับหนึ่งยอดยอดอันดับหนึ่งอยู่ที่กรุงเทพ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม สองภูเก็ตสองร้อยเก้า สามนนทบุรีหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นะ วันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตนะแต่มีผู้เสียชีวิตรวม รวมแล้วห้าสิบสี่ นะยอดรวมห้าสิบสี่ วันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตเลยนะอ้าวดีมาก นะจำนวนผู้รักษาหายสิบสามราย นะ รักษาหายเพิ่มขึ้นสิบสามราย ยอดรวมของผู้รักษาหาย สองพันหกร้อยหกสิบห้า นะ ผู้รักษาหายเพิ่มเติมไปอีกสิบสามราย นะจำนวนผู้รักษาตัวในโรงพยาบาลนะ สองพันสองร้อย แปด ราย นะ นะเพื่อนบ้านของเรา นะที่ยังมากๆหนักๆอยู่ก็จะมีอินเดียเนี่ย สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่ สิงคโปร์ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ญี่ปุ่น หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสามสิบหก เกาหลีใต้นะ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด นะ ก็ประหลาดประหลาดเนาะเนี่ยแต่มีหลายประเทศนี่มี เอ่อความเจริญก้าวหน้านะหลายประเทศเลย มีความเศรษฐกิจที่ดีมีความเจริญก้าวหน้าที่ดีหลายประเทศเลย นะ แต่ก็ มีการระบาดที่เยอะทีเดียว นะ อ่าอันนี้เขามีสโลกธรรมนำหน้าก่อนนะ มีสโลกธรรมนำหน้าก่อนที่จะได้ นะอธิบายอะไรอะไรต่อไปนะ หลังจากที่ฟังสถิติโดยรวมนะพอให้รู้คร่าวๆโดยรวม เราก็มาดูว่า อ่าอันนี้ก็เริ่มต้นธรรมะ จงฝึกอยู่กับความเป็นจริงของชีวิต ที่แม้ยังพร่องอยู่ ยังผาสุกให้ได้ นะ เพราะจริงๆพระพุทธเจ้าตรัสว่าโลกนี้พร่องเป็นนิจนะ ไม่อิ่มไม่เต็ม ด้วยตัณหา ก็เพราะตัณหานี่แหละมันจึงทำให้ไม่อิ่มไม่เต็มจิตไม่อิ่มไม่เต็มมีความพร่องอยู่เป็นนิจ นะ แล้วก็มีวิบากนะจึงทำให้เกิดความพร่องขึ้น เยอะแยะไปหมดสรุปแล้วชีวิตมันจะมีความพร่องอยู่ตลอดเวลาแต่ทำยังไงล่ะเราจะอยู่กับความพร่องอย่างผาสุกในทุกเวลาให้ได้ นะเพราะฉะนั้นต้องฝึกอยู่กับความเป็นจริงของชีวิตที่แม้ยังพร่องอยู่อย่างผาสุกให้ได้ นะ ใจ ที่ยินดีพอใจสุขใจ เป็นสิ่งที่มีคุณค่าและผาสุกที่สุดในโลกนะ ต้องยินดีพอใจสุขใจ อย่างถูกตรงตามธรรมนะให้ถูกตรงตามธรรม นะเราก็จะมีความผาสุกที่สุดในโลก นะ โอเคนะสลกธรรมนำหน้าไปนะส่วนใครเก็บรายละเอียดแง่ไหนเชิงไหนได้ก็ว่ากันไป นะ อ้าวนะวันนี้เราก็จะเริ่มต้นเรียน นะจากพระไตรปิฎกกัน นะชีวิตมันเต็มไปด้วยทุกข์ต่างๆอ๋อก่อนจะว่า เรื่องอื่นเขาบอกเออวันนี้นี่เขาไปเก็บอะไรนะ ดอกไม้ป่ามาได้นะนี่ข้างหน้านี่นะ